เพราะรักและใฝ่ฝันที่จะเป็นครูตั้งแต่วัยเด็กทำให้คณิษฐาวงศ์พิพัฒน์กุลตัดสินใจสอบเข้าร่วมโครงการคุรุทายาทของวิทยาลัยครูยะลา หลังจากจบมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ จนเมื่อสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เธอจึงเข้ารับราชการและย้ายกลับมาสอนที่โรงเรียนซึ่งตัวเองเคยเรียนหนังสือมาตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ติดตามเรื่องราวของครูผู้ซึ่งรักอาชีพการเป็นครูได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ครูคือใครใครคือครูในวันนี้ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาลใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ใช่อยู่ที่สอนนานในโรงเรียนนะคะ
บทกวีของนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติบทนี้ ครูคณิษฐาวงศ์พิพัฒน์กุล ครูโรงเรียนบ้านเบตงสุภาพอนุสรณ์ผู้ได้รับรางวัลครูในดวงใจครั้งที่ 9 ประจำปี 2555 จดจำจนขึ้นใจ และใช้เป็นแนวทางในการดำเนินวิชาชีพครูตั้งแต่เริ่มจบการศึกษา จากคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูยะลา เมื่อปีพ.ศ. 2536 ครูคณิษฐาบอกว่าเธอมีความใฝ่ฝันที่จะมีอาชีพเป็นแม่พิมพ์ของชาติตั้งแต่เด็กๆ จึงเลือกสอบเข้าร่วมโครงการครุทายาทหลังจากที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6
ค่ะ สำหรับคุณครูนะคะก็เรียนจบนะคะ คณะครุศาสตร์จากวิทยาลัยครูยะลาเมื่อปีพ.ศ. 2536 นะคะ ซึ่งคุณครูนั้นเป็น นักศึกษาที่อยู่ในโครงการครูทายาทก็คือเรียนจบแล้วก็คือสามารถที่จะเป็นครูโดยที่ไม่ต้องสอบบรรจุนะคะ ใน
ภายหลังจากจบการศึกษาครูคณิษฐาได้รับการบรรจุเข้ารับราชการครูที่โรงเรียนบ้านบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา และเมื่อมีโอกาสเธอจึงได้ขอย้ายกลับมาที่บ้านเกิดในอำเภอเบตงเพื่อทำตามความใฝ่ฝันที่ตั้งไว้นั่นคือการมาเป็นครูสั่งสอนเด็กๆในโรงเรียนที่ตนเองเคยเล่าเรียนศึกษา นั่นคือโรงเรียนบ้านเบตงสุภาพอนุสรณ์ สำหรับการพัฒนาด้านการเรียนการสอนนั้นครูคณิษฐาบอกว่า ในแต่ละวันเทคโนโลยีและวิถีชีวิตของผู้คนจะเปลี่ยนแปลงไปโดยตลอด ดังนั้นครูจะต้องปรับตัวในการสอดแสวงหาอุปกรณ์การเรียนการสอนเพื่อให้เด็กๆผู้เรียนมีความสนใจและเข้าใจเนื้อหาของการเรียนการสอนอยู่เสมอ
การศึกษาในปัจจุบันเราต้องยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลง